การควบคุมวาระทางสังคมของพี่น้องประชาชนในการรวมตัวกันอย่างสันติเนี่ยเป็นเรื่องปกติของประชาธิปไตยอยู่แล้วครับ มันก็น่าเสียดายก็คือเขาเลือกไปแล้วเขาไม่ต้องมาลุ้นอีกอันนี้มันเลือกไปแล้วแล้วยังต้องมาลุ้น
มั่นใจไหมครับว่าจะได้เสียงสวก่อนโหวตนายกรัฐมนตรีในวันนี้ครับ
ครับยังมั่นใจอยู่ครับ ผมก็คิดว่าการที่จะต้องมีการเลื่อนผู้นำของประเทศในช่วงที่มันเป็นสภาวะวิกฤตแบบนี้มันก็เป็นเรื่องที่ประชาชนเสียผลประโยชน์เนาะแต่ว่าในขณะเดียวกันมันก็เป็นการตัดสินใจของประธานสภาแล้วก็สมาชิกรัฐสภาร่วมกันผมก็เป็นแค่1ใน750คนก็ไม่รู้จะเป็นยังไงแต่ว่าก็คงจะวิงวอนไปยังเพื่อนสมาชิกนะครับแล้วก็ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมถึงประชาชนที่ดูอยู่ว่าการที่จะให้มีการเลือกการ เลือกนายกรัฐมนตรีต่อไปเนี่ยนั่นก็น่าจะเป็นประเทศชาติที่เสียผลประโยชน์ตรงนี้ไม่ใช่เรื่องเกี่ยวกับผมแต่อย่างใดครับ
ในจำนวนสวที่ทางพรรคก้าวไกลบอกว่าเพียงพอแล้วต่อการโหวตนายกอะครับส่วนใหญ่จะเป็นสวสายพลเรือนหรือสายทหารนะครับ
อ๋อคงไม่ได้เจาะจงอย่างนั้นหรอกครับแล้วก็คงไม่ได้ดูว่ามาจากทางไหนนะครับคงจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ หลักการที่ท่านวุฒิสภายังหนักแน่นนะครับในการที่บอกว่าถ้ารัฐบาลที่รวมเสียงได้เสียงข้างมากอย่างตอนสมัยพลเอกประยุทธ์ก็ยังคิดว่าจะต้องโหวตตามหลักการแล้วก็ไม่อยากที่จะโหวตสวนมติของพี่น้องประชาชนนะครับ จำนวนเดี๋ยวต้องลองไปดูกันครับเพราะว่าถ้าเราพูดออกมาตอนนี้เนี่ยมันอาจจะมีการกระเพื่อมมีการกระทบกับการตัดสินใจในอีก2วันนี้เพราะฉะนั้นรอให้อีกแค่2วันก็ดูด้วยกันพร้อมกันเลยดีกว่านะครับ
มั่นใจไหมครับว่าจะได้เสียงสวก่อนโหวตนายกรัฐมนตรีในวันนี้ครับ
ครับยังมั่นใจอยู่ครับ
แล้วก่อนหน้านี้ได้มีการทอดไมตรีอะไรไปทางทหารบ้างไหมครับเพราะดูเหมือนว่าทางฝั่งนั้นที่มี ทหารอยู่ในสวประมาณเกือบ100 กว่าคนอาจจะงดออกเสียงให้คุณพิธาได้
ใช้คำว่าทอดไมตรีคงไม่ถูกต้องนะครับคงจะใช้คำว่าปรึกษาหารือแล้วก็ทำความเข้าใจกันนะครับทลายกำแพงซึ่งกันและกันนะครับ
แต่วันที่ 13 ถ้ามีการโหวตคุณพิธาได้เตรียมที่จะแถลงนโยบายวิสัยทัศน์ต่อที่ประชุมรัฐสภาหรือยัง
แน่นอนครับเตรียมมานานแล้วครับ
กลัวไหมครับว่าความวุ่นวายข้างนอกอาจจะมีการ ไม่เข้าใจกันในคำพูดต่างๆของหลายกลุ่มนะครับว่าจะทำยังไงส่งผลอย่างไรกับการโหวต
เรื่องนี้ตอบไปเมื่อวานแล้วก็เห็นอย่างที่บอกว่าท่านประธานวันนอร์ได้มีการเตรียมสถานที่เป็นอย่างดีรับรองได้เป็นหมื่นๆคนแล้วก็ทั้ง พี่น้องประชาชนที่จะมา ลุ้นมันก็น่าเสียดายก็คือเขาเลือกไปแล้วเขาไม่ต้องมาลุ้นอีกอันนี้มันเลือกไปแล้วแล้วยังต้องมาลุ้นก็เป็นเรื่องที่จริงๆแล้วควรที่จะ สามารถที่จะประชุมรัฐสภาแล้วก็เริ่มผลักดันกฎหมายได้แล้วแล้วก็คุยกันเรื่องกรรมาธิการงบประมาณได้แล้วก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายที่ยังจะต้องมาลุ้นกันต่อแต่ก็เชื่อว่าท่านประธานวันนอร์แล้วก็ทีมงานรัฐสภาจะบริหารจัดการได้อย่างดีแล้วก็การควบคุมวาระทางสังคมของพี่น้องประชาชนในการรวมตัวกันอย่างสันติเนี่ยเป็นเรื่องปกติของประชาธิปไตยอยู่แล้วครับ
ไหมคะว่าวันโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีวันที่ 13อะค่ะ วันนั้นเนี่ยจะเสนอชื่อคุณพิธาเพียงแค่ชื่อเดียวก่อนไหมหรือว่าจะมีชื่ออื่นแทรกขึ้นมาหลังจากที่มีการลงมติกันไปแล้ว แต่อาจจะไม่ผ่าน
ก็เป็นไปได้หมด แล้วก็ไม่ได้ผิดปกติอะไรปี 62 ก็มี 2 ชื่อใช่ไหมครับ ปีนี้ถ้ามีชื่อเดียวก็เป็นกรณีหนึ่งไม่ได้ผิดรัฐธรรมนูญอะไร เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะมาในรูปแบบไหนก็ไม่ได้ทำให้ การเตรียมการมันแตกต่างออกไปนะครับ มันก็ยังเหมือนเดิมอยู่นะครับ
ในช่วงที่คุณพิธาออกไปพบมวลชนนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็ตั้งข้อสังเกตว่าคุณพิธานั้นอาจจะใช้มวลชนเพื่อไปกดดันในวันที่ 13 นี้เรามีความคิดเห็นว่าอย่างไร
อันนี้ตอบไปเมื่อวานแล้วครับ ไม่ได้เป็นการพบปะพี่น้องประชาชนนะครับ ไม่ได้ให้เขามาปกป้องผม ผมต้องไปปกป้อง การตัดสินใจของเขาเมื่อวันที่ 14 พฤษภาคม แล้วก็คอยอัปเดตข้อมูล แล้วก็ให้เขารู้สึกสบายใจว่าเมื่อเขาออกไปวันที่ 14 พฤษภาคมแล้วเลือกออกมาแล้ว 25 ล้านเสียง เพราะว่าเป็นรัฐบาลเสียงข้างมาก 312 เสียงนะครับ ไม่ใช่แค่ผมคนเดียวแล้วนะครับ ก็รู้สึกว่าให้ความมั่นใจเขาว่า มติที่เขาได้ ให้มาเนี่ยได้รับการปกป้อง แล้วก็มีความพยายามจากฝั่งผมด้วย ไม่ใช่ว่าเมื่อเขาทำงานของเขาเสร็จแล้วจะอีกนิดเดียวจะถึงเส้นชัยแล้วผมเฉยเมยนะครับ แล้วก็รวมถึงความสม่ำเสมอของก่อนเลือกตั้งแล้วก็หลังเลือกตั้ง แน่นอนก็ต้องไปขอบคุณพี่น้องประชาชน แล้วก็ถ้ายังพอมีเวลาก็จะได้ฟังความรู้สึกแล้วก็ฟังปัญหาของประชาชนในพื้นที่ด้วยนะครับ